สองสามสี่ห้าหนูน้อยน่ารักนะครับนี่มาช่วยงานที่วัดป่าคำเม็กชื่ออะไรนี่ฮะ คนหล่อนี่ชื่ออะไรครับนี่ คนสวยนี่ชื่ออะไรครับเนี่ย ชื่อพลอย หนุ่มหล่อนี่ชื่ออะไรนะครับเนี่ย เบิร์ดพลอยกับเบิร์ดเนาะนี่เนาะ เด้อนะครับนี่ <laughs> ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ ถ่ายตอนสายๆนะครับภาพจะได้ชัดแจ้งชัดเจนนะครับ โยมพ่อนะครับ โยมพ่อหนุ่มนะครับนี่ นะครับกลัวผักมันจะงอกนะครับก็เลย <laughs> ซีนไว้อย่างดีนะครับนี่ เด้อนะครับกำลังคับขันนะครับช่วงนำภัตตาหารไปวางนะครับ ก่อนที่จะออกบิณฑบาตนะครับนี่ มีญาติโยมมาแต่เมืองวดีนู่นนะครับไกลแสนไกลนะครับเนี่ย โอ้ มาครบทีมอยู่บนเหรอ อ่าทีมเก่าเตีย นะครับปกติจะไปเห็นที่วัดบ้านกบอนะครับโยมแต่ว่าวันนี้มาที่นี่นะครับวัดป่าคำเม็กนี่นะจักกิโลเฮ้ยบ่ฮอดนี่เฮ้ย ประมาณสิบกิโลเตียเอาคือใกล้ๆนึงเถอะ โอ้นะบ่ไกลซ้ำไปเกาบ่เนาะ สาธุอนุโมทนานะครับ
จากนี้ไปหนองพอกยี่สิบแปดจาก หนองพอกไปเมื่อยกับประมาณสามสิบ
ประมาณสามสิบโลเตียนี่นะครับสายบุญนะครับมาร่วมบุญร่วมกุศลที่วัดป่าคำเม็กนะครับใกล้แล้วนะครับวันที่สิบเจ็ดนะครับพรุ่งนี้ก็สิบแปด สิบเก้านะครับจะได้ย้ายกลับวัดบ้านเกาบัวเอ้าคนญี่ปุ่นวน <laughs> แอบมาที่โรงครัวอีกครั้งหนึ่งนะครับ สายๆมาจะมีโยมผู้ชายนะครับมาช่วยงานที่โรงครัวนะครับเทพบุตรสุดหล่อนะครับนี่ <laughs> นะครับเทพธิดาอยู่ฝั่งนู้นนะครับเทพบุตรอยู่ฝั่งนี้นะครับนี่
ข้าวต้มครับข้าวต้มครับ
กระต้ม <laughs> กระต้มฝีมือเมียบ่นี่
ครับผม
<laughs> นะครับอร่อยมากที่สุดนะครับข้าวต้มนะครับนี่
ไอ้อันพระพุทธเจ้าฉันจังไดก็โยมก็ฉัน
เยี่ยมกับฉันเนี่ย <laughs> คือว่าว่า
โยมก็กิน
พระคุณเจ้ากินจังไดโยมกับสันยังสั่น นี่นะครับนี่
ลงสาวแล้วเริ่มลงสาวแล้วครับเริ่มลงสาว
จำหน้าไว้นะครับผู้ใหญ่บ้านกับคู่บารมีนะครับ เด้อเก็บสองร้อยเด้อนี่นะค่าถ่ายภาพ แกงยังละนี่เฮ้ยนี่
แกงหวายใส่บอน
แกงหวายใส่บอน นะครับฝีมือเอกของบรรน้อยคำเม็กนะครับแกงหวายใส่บอนนะครับ
แล้วท่านได้แล้วอยู่
นะครับนี่ กำลังฉุดละหุกนะครับกำลังเตรียมภัตตาหารใกล้จะถวายพระนะครับนี่ นะครับใส่พริกเยอะๆจะได้อร่อยนะครับ กระเทียมเจียวบ่นี่ เด้อนะครับนี่ อาศัยกำลังคนหนุ่มนี่นะครับนี่ สายมาหน่อยจะมีโยมผู้ชายนะครับมาช่วยงานนะครับตอนเช้าๆจะเป็นโยมผู้หญิงนะครับนี่โสดคนเดียวนะครับคนสุดท้ายนะครับ <laughs> ยังหนาวไม่พอเนาะน่าจะหนาวกว่านี้เนาะ <laughs> แผนกล้างถ้วยนะครับนี่ เด้อหลังจากฉันแล้วก็ แผนกล้างนะครับ รู้สึกว่าทวยเทพเทวดาจะเป็นใจจริงๆนะครับขอให้หนาวก็หนาวจริงๆนะครับ พรุ่งนี้เอาฝนมาเด้อนะครับจะได้พิเศษ <laughs> ไม่ควรมองหน้าเลยนะครับ สิไปอยู่ไสแล้วหลังคากับบ่มีเนาะ จะสิไปอยู่ไสแล้วเนาะ นะครับตกมาใส่มันมันสิได้งามตัว <laughs> คนที่ที่สิไปอยู่ไสติ นะครับ เด้อเอาแค่หนาวก็พอนะครับไม่ต้องฝนเด้อนะครับ <laughs> นี่นะครับนี่ชื่ออะไรครับเนี่ยพระเอกนี่ ชื่ออะไรครับเนี่ย อายนะครับเนี่ย <laughs> ถ่ายแต่ใบหูก็พอเนาะ <laughs> นะครับช่วงสายหน่อยนะครับโยมกำลังนำภัตตาหารไปวางนะครับ จากนั้นก็จะเป็นขั้นตอนการให้พรนะครับแล้วก็มารับภัตตาหารนะครับนี่ กระด้งเพิ่นก็ทันสมัยติหือ กระด้งสมัยใหม่เนอะนี่เนาะ กระด้งสมัยใหม่บ่คือแต่เก่าเนอะ นะครับแผนกมันนะครับมันทุกเม็ดนะครับนี่
จ้ามันแซงค่ะ
มันแซง ผู้ใดล่ะไปขุดนี่
อันเขาเจ้าก็มาว่ะ
ป๊าดถ้าสิขุดได้เด้อมันแซงนี่บ่แม่นธรรมดาเด้อ นะครับสมัยเป็นฆราวาสมีลำโพงนะครับอยู่ใกล้ๆแม่น้ำนะครับไปขุดนะครับ มีแต่หัวท้อปมือนี่ละ แต่ว่าเครือนี่หลายคัก เด้อนะครับจากนั้นมาก็ไม่ไปอีกเลยนะครับมันยากเหลือเกินนะครับ
มันแซง
ยิ่งหัวเล็กยิ่งอร่อยนะครับนี่
จ้า
ยำปัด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 ดีตัว นะครับแกะออกบ่ต้องแกะก็ได้ดอกเอาไปโลด
โอ้ปกติเอายากแล้วนะแม่
เด้อนะครับของแซ่บนะครับนี่ไปทำหวานก็แซ่บนะครับนี่ ใส่น้ำกะทินี่ยิ่งอร่อยนะครับนี่
น้ำกะทิเนาะ
เด้อนะครับนี่ เฮ็ดมาดนแล้วบ่นี่แกะมาดนแล้วบ่นี่
โดนละจ้า
โอ้ยบ่แล้วง่ายแล้วเนาะนี่เนาะ นะครับงานพิเศษนะครับไม่รู้ใครไปขุดมานะครับนี่
จ้าโยมเพิ่นมาเฮ็ด
เก่งเก่งเก่งเติบได้เด้อถ้าได้ส่ำนี้นี่
มาแต่ทางพุ่นละทางอุบลอำนาจ
ป๊าดดูน้ำหน้านี่เก่งคักเนาะ
บ้านอีหยังดอกมีย่าว่าอยู่ บ้านไผ่หมู่บ้านนี่บอก เพิ่นเอามาหมู่บ้าน
ไปหาหม่องท่าน้ำหม่องอัน ดินทรายมันอังจักหน่อยแห่งหัวใหญ่ฮะเจ้าว่าหม่องใดดินนั้นแกนมันสิหัวน้อยวะ นะครับคนแก่บอกนะครับแต่ไปขุดจริงๆแล้วไม่ได้นะครับ
ค่ะเขาบ่เคยเจักเทื่อละต้น
<laughs>
บ่ฮู้จักฮอดแหล้ว
เออบ่ฮู้จักฮอดต้นฮอดเครือมัน
โอ้ อันเครือมันสิเป็นคึ้มไป นำตะฝั่งไปเลยเดะนี่หม้องอันมันมันขึ้นนี่เครือหลายอยู่ อันรากก็หลาย แต่ว่าหัวหั้นน้อย <laughs> หัวน้อยน้อยน้อยๆนะครับ มันมีประสบการณ์อยู่นะครับ สมัยเป็นฆราวาสโน้นนะครับ อายุสิบสี่สิบห้านะครับ
พื้นผู้ขาบ่ฮู้จักฮอดเคียหรอกค่ะ
พอจำได้อยู่พอจำได้อยู่
เพราะว่าทางพี่
มันบ่ มันบ่มีลำห้วยบ่หึ
จ้า
มันต้องมีลำห้วยเดะมันจั่งมัก ลำห้วยน้ำไหลมันสิขึ้นนำ อั่น ตะฝั่งห้วยจักหน่อย
มีก็สิบ่ฮู้จัก
มันมีมันอันหนึ่งเดี๋ยวนี้ มันพร้าว มันพร้าวนี่รสชาติคล้ายคล้ายกันอยู่เดะ
มันมันพร้าวมันมันปลูกเอาค่ะ
ปลูกเอาบ่มันพร้าวนี่ หัวใหญ่เดะมันพร้าว นะครับ แต่ไม่ยากเหมือนนี้นะครับ อันนี้ยากเย็นเหลือเกินนะครับ กว่าจะได้แต่ละหัวนะครับนี่ เด้อ มาถ่ายเมื่อไหร่ก็เจอเมื่อนั้นนะครับ แม่ครัวนะครับ ไม่ได้ไปไหนนะครับ <laughs> คุณหนูนะครับ คุณหนูน้อยนะครับ หลบแต่กล้องนะครับ มองนั่งกับเปียกคนยังมาขอให้ฝนตกอีกต่อ <laughs> นะครับ เป็นช่วงสารวนนะครับ ช่วงคับขันนะครับนี่ แกงบอนกับแกง
ใส่ใบย่านาง
ใส่ใบยะนางใส่ยอดหวาย นะครับ อร่อยที่สุดเด้อนะครับนี่ ได้กลิ่นก็อร่อยแล้วนะครับนี่ อันนี้มันยังหั่นนะนี่
จะใส่ผักน้ำค่ะ
เครื่องปรุงนะครับนี่ ฝีมือผู้ใหญ่บ้านนะครับ
ผมฝีมือคุณแม่
นะ
ตัวเล็กๆแกงอร่อยที่สุด
บ่ ว่าสิว่าฝีมือผู้ใหญ่บ้านนี่ลูกบ้านต้องว่าอร่อยทุกคน <laughs> บังคับให้ว่าอร่อยเลยนะครับ เป็นขั้นตอนการทุบนะครับนี่ ทุบกระเทียมนะครับ อยากอร่อยต้องทุบนะครับนี่ ทุบให้กลิ่นมันออกบ่ฮึ นะครับ ทุบให้กลิ่นมันออกนะครับ หัวหอมนี่ก็ทุบกันบ่หัวหอมนี่ก็ได้ ซอยเนาะ นะครับ คนทวง คนทวงก็ทวงตะพึดตะพือเลยนะครับนี่ <laughs> นะครับ ปกติก็รู้แต่บูบนจานนะครับ บนจานบนถ้วยนะครับ วันนี้มาถ่ายถึงที่เลยนะครับนี่ เสียวไปใส่หยังล่ะนี่เฮ้ยนี่ทุบนี่ เฮ็ดแจ่วบ่ ผัดเปรี้ยวหวาน เด้อนะครับนี่ ถ่ายทุกอย่างนะครับ โรงครัววัดน้อยคำเม็กนะครับ วัดป่าคำเม็กนะครับ บ้านน้อยคำเม็กนะครับ ญาติโยมมาแต่เมยวดีนะครับ เด้อ เอาขอหยุดการถ่ายวิดีโอเพียงเท่านี้ก่อนเด้อ